พระเอกรุ่นใหญ่แฮปปี้แต่งงานอีกครั้ง อึ้งพ่อแม่ฝ่ายหญิงไม่เรียกสินสอด เข้าพิธีวิวาห์ไปแล้วเรียบร้อยแล้ว สำหรับพระเอกหนุ่มเคลลี่ธนภัทรและภรรยาสาวคนสวยพลอยไพลิน ภมรมนตรีหลังศึกษาดูใจกันมาร่วมสองปีโดยช่วงเช้าวันนี้วันที่สองตุลาคม จัดขึ้นตามประเพณีและพิธีทางศาสนาที่เดอะกลาสเฮาส์บ้านปาร์คนายเลิศ ก่อนที่ช่วงบ่ายจะมีพิธีจดทะเบียนสมรสเริ่มต้นสถานะสามีภรรยากันถูกต้องตามกฎหมาย โดยเจ้าบ่าวเคลลี่เปิดใจหลังสละโสดว่าตลอดเวลาที่คบกันสองปีรู้สึกว่าเราขาดเขาไม่ได้ ขณะที่ครอบครัวภรรยาที่รักเหมือนเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน ในส่วนสินสอดเคลลี่เผยว่าทางครอบครัวฝ่ายหญิงไม่ได้ขอหรือเรียกร้องอะไร แต่ก็ตั้งใจมอบวงแรกเป็นของคุณป้าที่แต่งงานมาห้าสิบกว่าปีเหมือนแหวนประจำตระกูล และก็แหวนที่ตั้งใจมอบให้อีกวงก็เป็นแหวนมั่นทั้งหมดสามวง ส่วนเรื่องทายาทเคลลี่บอกว่ายังไม่ได้คิดแต่ญาติญาติ ก็บอกว่าอยากอุ้มหลานกันแล้วคงต้องไปคุยกันอีกที